อาตมาจะลงบันไดอาตมาลงไม่ได้ต้องคลานลงไป
อ๋อ
ลงไปทีแบบเอาโทษทีนะเอาก้นวางทีละขั้นละขั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปอยู่ข้างล่างประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงห้องน้ำ
อ๋อค่ะ
บางครั้งต้องคลานไป
อืมอ๋อ
มันมันมันเหมือนว่าอะไรมันจะหล่นทับงั้นอ่ะมัน
เหรอคะ
มันหมุนมันเอาแบบโคลงเคงนี่ว่าเหมือนเรือโคลงเคงโคลงเคงอยู่อย่างเงี้ย
อื
มันแล้วมันจะทำให้อาเจียนด้วย
ม อ๋อ ค่ะ
จะทำให้อาเจียนเวลาเวลาวูบนะมันจะมันทำให้งงหัวเวียนหัว
ค่ะ อืม ทรมานมากเลยใช่ไหมคะอาการนี้
โอ้โหโยมเอ้ยอาตมาแล้วไม่อยากหาหมออาตมายังต้องไปเลย
ค่ะ อืมปกติเลย
แล้วก็มี ใช่ มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจ
มาจะลงบันไดอาตมาลงไม่ได้ต้องคลานลงไป
อ๋อ
ลงไปทีแบบเอาโทษทีนะเอาก้นวางทีละขั้นละขั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปอยู่ข้างล่างประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงห้องน้ำ
อ๋อ ค่ะ
บางครั้งต้องคลานไป
อืมอ๋อ
มันมันมันเหมือนว่าอะไรมันจะหล่นทับงั้นอ่ะมัน
เหรอคะ
มันหมุนมันเอาแบบโคลงเคงนี่ว่าเหมือนเรือโคลงเคงโคลงเคงอยู่อย่างเงี้ย
อื
มันแล้วมันจะทำให้อาเจียนด้วย
ม อ๋อ ค่ะ
จะทำให้อาเจียนเวลาเวลาวูบนะมันจะมันทำให้งงหัวเวียนหัว
ค่ะ อืม ทรมานมากเลยใช่ไหมคะอาการนี้
โอ้โหโยมเอ้ยอาตมาแล้วไม่อยากหาหมออาตมายังต้องไปเลย
ค่ะ อืม เวลาไปหาคุณหมออะค่ะ คุณหมอเขาวินิจฉัยออกมาว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เขาวิจัยว่าเส้นคอตึง
ค่ะ
แค่นั้นเองจะทำให้วูบจะทำให้ปวดหัวอาตมานะเสียให้โยมมามานวดมาอะไรต่ออะไรก็ไม่หายทานยาที่โรงพยาบาลก็ไม่หาย
แล้วให้ยาอืม ค่ะ ค่ะ แต่มาเจอ เค โอ
มาเจอ เค โอ
พูดได้อย่างเต็มปากไหมคะว่าหายแล้ว
อาตมากล้าสาบานเลยดีกว่า
โอ้โฮ
<laughs> โบสถ์อยู่ตรงเนี้ย
<laughs> ค่ะ
อาตมากล้าสาบานกับโบสถ์เลยว่าอาตมาหายเพราะ
อืม
เค โอ
โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากหลวงพ่อนะคะ ที่ประทับใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ มากๆเลยนะคะ มีอาการเวียนหัววูบอาเจียนแล้ว แล้วก็ไปโรงพยาบาลทำการรักษาหลายรอบแล้ว
ถูกต้อง
ทานตัวอื่นก็ไม่เห็นผลใช่ไหมคะ
ไม่เห็นผล
อืม นะคะ หลังจากที่เปิดใจทาน เค โอ นะคะ ก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนตั้งแต่ หก วันแรกนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่ผิดหวังอาตมากล้ากล้ากล้าท้าของอาตมาเลยจากสามสิบสี่สิบพรรษาที่อาตมาบวชมา
อืม ค่ะ
อาตมาจะไม่ยอมให้เสียพรรษาอาตมาหรอกอาตมากล้าพูดตรงๆว่าดีแน่ดีแน่นอนจริงๆดีจริงๆถ้าโยมได้ดูเคสนี้นะโยมถ้าเป็นเหมือนอาตมาอยู่นะที่ปวดศีรษะมากแล้วก็โคลงเคงหรือว่าวูบอะโรควูบนะเส้นคอตึงอาตมาขอแนะนำนะ
อืม
เค โอ ดีแน่นอนจ้าโยมอาตมาขอท้านะเพราะอาตมาฉันอยู่แล้วตอนนี้อาตมาเป็นมาปีกว่าอาตมาก็หายแล้วหายแค่ยาสิบสองเม็ดเองโยมไม่ใช่ยานะเป็นสารสกัดเนอะแค่สิบสองเม็ดเองหกวัน
ค่ะ
อาตมาหาย
อ
อันืนี้อาตมาบอกตรงเลยนะว่า
ม
มันเป็นบุญของอาตมา
อืม
<laughs> เป็นบุญของอาตมาที่ได้เจอเจอเจอสารพวกนี้
ที่ได้มาเจอ อ๋ออ๋อ
เป็นบุญจริงๆเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนั้นนะอาตมาหน้าปีกว่านะเหมือนเป่าวุ้นจิ้นอ่ะ
อืม
อาตมาค้ำหมดเลยอ่ะทั้งนั้นที่อาตมาไม่ได้ตากแดด
ค่ะ
อาตมาเชื่อว่าเลือดจะคงจะทำอาตมา
ค่ะ
พวกเลือดที่มันเดินไม่สะดวกไม่อะไรแต่อะไรเงี้ยนะ
อืม
คงจะนั่นตัวอาตมา
ค่ะ
แล้วหน้าเนี่ยค้ำดำฟ้าขึ้น
อืม
อาตมาหายเพราะนี่แหละเนี่ย
อ๋อ
หายเพราะตัวเนี้ย
สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
ไอ้เรื่องจริงทั้งนั้นนะโยมนะไม่มีไม่มีคำว่าเท็จออกจากปากอาตมา
ค่ะ แล้วตัว K.O. ปลอดภัยไหมคะ?
ปลอดภัยโยม
ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ปลอดภัยปลอดภัย
ค่ะ
โยมเชื่อไหมจากจากจากฉันไปหกวันแล้วโยมหลังคาจะมาสูงไหมข้างบนเดี๋ยวโยมลงไปโยมแหงนมองหลังคาข้างบนสุดเลย
ค่ะ
จะมาปีนขึ้นไปทาสีอะ
อ๋อ
สีเหลืองอะ
ค่ะ
สีเหลืองอะโยมถ่ายรูปได้เลยอะอาตมาปีนขึ้นไปทา
อืม ค่ะ แล้วก่อนที่จะเจอ K.O. อะค่ะ หลวงพ่อที่มีอาการวูบ ก็คือใช้ชีวิตคนเดียวหรือว่ามีคนดูแลอยู่คะ?
ก็ใช้ชีวิตคนเดียว
อืม
เพราะอาตมาทำอะไรอาตมาจะไม่เรียกใครจะไม่ขอไม่ไม่พึ่งใครอ่ะจะจะพึ่งตัวเองอยู่ตลอดเพราะว่าทนต้องพึ่งตนเอง
อืมอืม อ๋อ ค่ะ
ถึงจะถูก
ค่ะ แล้วถ้าเกิดแบบมี เอ่อ ลูกค้าอะค่ะ ที่เขายังมีความสงสัยว่า เอ๊ะ มันจะจริงหรือเปล่าอะค่ะ หลวงพ่ออ ช่วยแนะนำนิดหนึ่งค่ะ
ก็อันนี้เรื่องจริงแบบไหนอ่ะ
หมายถึงว่า เอ๊ะ จะดีจริง ๆ ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาสูงไปหรือเปล่า
อ๋ออันนี้อัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้โยมการันตีเลยว่าดีจริงๆเพราะอาตมาจะไม่พูดเท็จอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ของดีก็คือของดีถ้าของไม่ดีอาตมาก็ว่าของไม่ดี
อืม ค่ะ
บอกตรงๆนะสารสกัดเนี่ย
ค่ะ
หลายหมื่นแล้วที่อาตมาเสียไปแล้วอาตมาทิ้งหมด
อืมค่ะ
โยนทิ้งจริงๆนะเนี่ยคลองอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ค่ะ อืม
อาตมาลงไปทิ้งเลยเพราะคือไม่เห็นผลอาตมาก็ไม่อยากจะเก็บเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่แนะนำโยมให้โยมซื้อด้วย
ค่ะ
ถ้าอันไหนดีอาตมาก็แนะนำจะแนะนำแล้วบุญอาตมาจะได้บุญด้วยนะที่ว่าเราเป็นสะพานบุญให้เขาแนะนำให้เขาไปเจอยาตัวนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนนะเขาไม่รู้เรื่องบางครั้งเขาไม่ได้ดูในเน็ตไม่ได้ดูอะไรต่ออะไรเลยในทูมุฟไม่ได้เคยดูอะไรเลยเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเขาจะรักษาไงหนึ่งสองก็ไปโรงพยาบาลหนึ่งสองก็ไปโรงพยาบาลไปโดนบางเจ้าหลอกมั่งอะไรมั่งด้วยยา
ค่ะ อืม ค่ะ
บางครั้งที่ยาตัวนั้นไม่ได้มีผลกับโรคเขาเลยมันก็เสียเวลาก็ทำบั่นทอนชีวิตให้เขาชีวิตเขาสั้นลงไปอีก
ค่ะ ค่ะ อืม
อาตมากล้าบอกอันนี้อาตมาบอกไปทั่วแล้วนะบอกเยอะแล้วนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะโอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
บอกไปเยอะแล้ว บอกเยอะเลยต่างจังหวัดอาตมาบอกหมดเลยโทรบอกหมดเลยว่ายาตัวนี้ดีจริงๆ
อ๋อ
เรื่องน้ำหูไม่เท่ากัน
ค่ะ
แล้วเป็นกันเยอะด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นกันเยอะแล้วเดี๋ยวดูโยมเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะมีคนโทรเข้าไปเยอะเลย
อืม ค่ะ
ถูกมากอ่ะมันคุ้มอ่ะคุ้มคุ้มเหลือคุ้มโยม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุ้มจริงๆ
ค่ะ ต้อง คนที่มีอาการต้องได้ลองใช่ไหมคะ ฟังอย่างเดียวก็ไม่รู้ใช่ไหมคะหลวงพ่อต้องได้ลองด้วยตัวเอง
คืออันนี้ไม่ต้องลองหรอกโยม
ค่ะ
ไม่ต้องลอง
ซื้อเลยใช่ไหมคะ
ซื้อทาซื้อทานได้เลยเหมือนเรามีค่า
<chuckles> ค่ะ
การเกิดมาเป็นมนุษย์นะโยมนะว่าเกิดมาง่ายๆ
ค่ะ
เออเรามีลูกหลานเรามีอะไรต้องดูแลหลายๆอย่าง
ค่ะ
เออเสียเงินนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าแพง
ค่ะ
ซื้อชีวิตเอาไว้
ค่ะ
มันรักษาได้หลายอย่างเลยอ่ะ
ค่ะ
มันคุมได้หลายอย่างเลย เคโอ
ค่ะ
นี่คุมได้หลายอย่างอาตมารับรองได้ว่าคุมได้หลายอย่างแน่นอน
อืม
แม้กระทั่งกระดูกอาตมาเดินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บยังหาย
โอ้โฮ เรียกได้ว่าช่วยได้หลาย หลายจุดมาก ๆเลย
หลายทางเลยโยมหลายทางเลยแล้วเรื่องกระดูกหัวเข่าอาตมานี่รู้สึกว่าจะมันมันรู้สึกว่าจะไปหมดเอาจะหายไปแผงที่สอง
ค่ะ ค่ะ อื
แผงที่สองหาย
มค่ะ หัวเข่าที่เคยเจ็บ ออ่าเข่ากุ๊บกั๊บ
ที่เคยดังก็แก๊บก็แก๊บแผงที่สองหายปั๊บมันก็ตกยี่สิบเมตรแล้วเนอะเออนั่นแหละ
หายด้วย ค่ะ อืมค่ะ
นั่นแหละจะหายหายแล้วลืมเลยไงว่าเราเป็นอะไรอยู่ที่หัวเข่า
ค่ะ
อาตมาลืมจริงๆเลยนะ
ค่ะ ลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัวลืมไปว่าหัวเข่าเราไม่ดี
ค่ะอ๋อ
อืม
สุดยอดมากๆ
ก่อนเวลานั่งพับเพียบนี้ไม่ได้
ค่ะ อ๋อปวด
ต้องนั่งขัดสมาธิอย่างเดียวเลย
อืม ค่ะ ตอนนี้ใช้ชีวิตได้
แผงที่สองพับเพียบได้
อืม ตอนนี้ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วใช่ไหมคะ หลังจากฉันเคโอ
โอ้โหมีความสุขมากโยมการสวดมนต์สวดอะไรเนี่ยทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็มีความสุขแล้วครับคือโลกเรามันไม่มีแล้วอะ
อืม ค่ะ อ
บางทีไปนั่งสืวดมนต์ในโบสถ์เชื่อไหมโยมปวดหัวตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยจะเป็นโยมโยมมีความสุขไหม
ม ไม่มีค่ะ
แล้วหงุดหงิดด้วย
ใช่ค่ะ
แม้กาพระด้วยกันนะคุยด้วยกันอาตมายังไม่อารมณ์เสียง่าย
อืม
อารมณ์จะบูดง่ายเลยถามอะไรมันมันเขาถามดีๆกลายเหมือนมายั่วมาโหเรา
อืม ค่ะ
บางครั้งนะ
ค่ะ
บางครั้งอาตมาตวาดเลย
ค่ะ
โยมเชื่อไหมอาตมาตวาดแม้กระทั่งเจ้าวาดอ่ะมันมันครั้งลืมตัวไงมัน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 โลกของเรามันทำให้เราหงุดหงิดปวดหัวมากๆเนี่ย
อืม อ๋อ อืม ค่ะ
ลืมตัว
ค่ะ แต่ว่า ไหมคะ
อาตมาเป็นพระไม่ต้องจ้างหรอกโยมไม่ต้องมาจ้างให้อาตมาทำนู่นทำนี่
<chuckles> ค่ะ
มันเป็นยังไง
อาการที่เวียนหัวนะคะ ครั้งแรกที่เป็นหนักเลย พี่น้อยก็เวลาเราตื่นนอนมา เราจะเปลี่ยนท่าเขาเรียกว่าพลิกตัวนะคะ มันก็จะวูบไปเลย แล้วก็บ้านก็จะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นมันไม่หยุดแล้ว เราก็หลับตาลงอย่างเดียวเลยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะ
อืม
จะมีอาการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ตอนนั้นก็คือนอนอย่างเดียว
อ๋อ
นอนท่านั้นเลยค่ะ แต่พอดีว่ามีแฟนเขาอยู่ข้างๆ เขาก็มาช่วยนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ช่วย อ๋อ
เป็นหนักคือสามรอบแล้วค่ะ
อ๋อ คืออาการ
อาการบ้านหมุน
วูบบ้านหมุนเนี่ย มันถึงต้องขั้นนำส่งตัวด่วนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะด่วนค่ะ เพราะว่าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คือตรงนั้นทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ มันจะหมุนอย่างเดียวเลย
อืม
มันมันจะหยุดไม่ได้เลย มันจะหมุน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 ตลอดเวลา เราก็ลืมตาไม่ได้เลยค่ะ
อ่า
เราก็ต้องหลับตาลง เพราะว่าเราลืมตามาแล้วมันก็จะมีอาการที่ บ้านมันหมุนตลอดเวลามันจะอ้วก ค่ะ
พี่น้อยเป็นอาการนี้มาหลายปีหรือยังคะ
สามปีแล้วค่ะ
สามปี
อาการแบบนี้สามปีแต่มันไม่ได้เป็นตลอดเวลาคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงไหนแต่รู้สึกว่ามันเป็นสามครั้งแล้ว
อ๋อ สามครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ที่เป็นหนักมากๆถึงเข้าโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ ไปไปเข้าโรงพยาบาลมากี่ครั้ง
สามสามรอบแล้วค่ะ
อาการเข้าโรงพยาบาลนี่คือถึงนอนที่โรงพยาบาลเลยไหมคะ
ใช่นอนค่ะ
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลย
นอนคืนหนึ่งค่ะเขาก็รักษาตามอาการเขาก็ให้ยาแล้วกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกว่าไปแล้วมันก็ยังทานยาก็ไม่ดีขึ้นนะคะก็มีอาการที่วูบบ่อยๆเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราไปทำงานก็ ก้มๆเงยๆใช่ไหมคะการทำงานก็คือตรวจงานแล้วเวลาเรามองลงมันก็
อ๋อ
รู้สึกว่ามัน วูบบ่อยค่ะเป็นจนบางทีก็ได้หยุดงานนะคะมันทำต่อไม่ไหว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป็นในระยะสามปีแล้วเราก็หยุดงานบ่อยมาก คือมีอาการแบบนี้ทำงานไม่ได้หรอกค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันจะวูบแล้วก็หน้ามืด ทำงานกับเขาก็เกรงใจคนข้างๆด้วยค่ะว่าเราเป็น
อ๋อ
โรคอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น
ไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเราเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ว่าใช่เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะสาเหตุเกี่ยวกับเลือดลมเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะค่ะ
อืมแต่ว่ามันเป็นบ่อยมากแล้วก็
จ้ะ บ่อยมากหายามาทานทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้มาเกือบสามปีแล้วทานมาหลายตัวแล้วไปโรงพยาบาลก็ไม่หายเราก็ต้องคือสั่งซื้อทันทีเลยค่ะ
ก่อนหน้านั้นทานมาหลายตัวหรือยังคะ
ใช่ค่ะทานมาเยอะมากมายที่เขาบอกว่าดีอะไรพี่น้อยก็สั่งมาทานหมดแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็เหมือนเดิมหน้าหน้าวูบไอเวียนหัวหน้ามืด
อ๋อ ไม่เห็นเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ตัดสินใจสั่งซื้อเซตไหนมาทานคะ
พี่น้อยตัดสินใจสั่งเซตหนึ่งเดือนมาทานเลยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วมันเห็นผลตั้งแต่เซตแรกเลยไหมคะ
เห็นผลตั้งแต่เซตแรกค่ะที่ทานภายในสองอาทิตย์รู้สึกได้ว่าอาการที่พี่น้อยหน้ามืดเวียนหัวมันก็หายไปค่ะมันดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเคยเป็นปวดหัวก็ไม่มีแล้วค่ะมันก็ดีขึ้นมากเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คือพี่น้อยตัดสินใจสั่งซื้อเซตหนึ่งเดือนมาทาน แล้วก็ประมาณสองอาทิตย์ก็เริ่มสังเกตว่าตัวเองอาการดีขึ้น จากที่ว่าเคยหน้ามืดปวดหัวก็ดีขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ หน้ามืดเวียนหัว
ดี ดี ดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่น้อย
ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะมั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์
อ๋อ
เค โอ ดีมากมากเลยค่ะ
อ๋อ มั่นใจเลยเนาะว่าเห็นผลลัพธ์กับผลิตภัณฑ์ เค โอ นี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนนี้นะคะพี่น้อยเคยมีอาการหน้ามืดวูบแล้วก็ปวดหัวบ่อยๆตอนนี้เวลาพี่น้อยลุกจากที่นอนนะคะมันก็จะไม่มีอาการตรงนั้นแล้วค่ะเมื่อก่อนลุกจากที่นอนมันก็จะวูบเราก็มานั่งสักพักหนึ่งก่อนใช่ไหมคะว่ามันจะวูบไหมแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะคืออาการตรงนั้นมันหายไปเลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วอาการที่เราเคยปวดหัวบ่อยๆก็ไม่ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือดีขึ้นมากๆแล้วก็
อืม อืม
หลังจากที่ทานมาในระยะหนึ่งเดือน อาการที่พี่น้อยปวดหัววูบบ่อยๆ แล้วก็หน้ามืด บ้านหมุนก็ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
ก็คือ ดีมากๆเลยค่ะ
พี่น้อยครับ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่ดูนะคะ หรือว่าที่มาเห็นคลิปอย่างเงี้ย เขาจะคิดว่าไปจ้างมาหรือว่าหน้าม้าอย่างเงี้ย อยากให้พี่น้อยบอกกับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ค่ะ
อันนี้คือพี่น้อยบอกเลยนะคะว่าไม่มีการจ้างแน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่น้อยทานเอง พี่น้อยเป็นเอง พี่น้อยรู้สึกว่า คนที่มีอาการเหมือนพี่น้อยต้องเยอะมากๆค่ะ อาการหน้ามืดเวียนหัว
อืม
เพราะพี่น้อยไปโรงพยาบาล
อืม
คุณหมอจะบอกว่าคนที่เป็นแบบนี้มีเยอะมากๆแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม
พี่น้อยก็อยากจะบอกต่อกับท่านผู้ชมนะคะว่า ถ้าเรามีอาการแบบนี้เราอย่าปล่อยให้ลุกลาม
ค่ะ
ค่ะ มันจะทำให้เราหน้ามืดวูบบางทีไม่มีคนอยู่ด้วย หัวก็จะฟาดพื้น ถ้าเราเป็นอย่างนั้นคือมันถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ
อืม
เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะ ก็อยากให้มาเปิดใจลองทานดูนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะ
คือจากที่แกเคยเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว คือแกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้วคือหรือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้
ค่ะ อ๋อ
ให้แกหายก็แล้วก็ เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออวันนี้ก็ทานมาหนึ่งเดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อ การผลิตภัณฑ์ของเราตอนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ปวดหัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่ปวดครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
หายไปแล้วเนาะ ทุกวันนี้ตอนลุกขึ้นนี่ต้องจับดึงจับสาวไหม
แม่จับเขา
ไม่ได้จับแล้ว เข้าห้องน้ำเองได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทางญาติเขาก็โทรมา บอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการหน้ามืดอะไรเวียนเวียนล้มบ่อยนะ เราก็เป็นห่วงเขาแกอยู่คนเดียวก็รับขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออยู่คนเดียวด้วยเนาะค่ะ
ใช่ก็มาเห็นอาการแกที่ที่แกมาเป็นที่ที่ที่กรุงเทพไปแหละคือตอนนั้นแกล้มล้มเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แกแกเวียนหัวแกก็บ่นแกเวียนเวียนหน้ามืด แกบอกขนาดนี้ครับก็เลย
อ๋อก็ พี่ทองพัฒน์ก็เลยพาคุณพ่อมาจากต่างจังหวัดมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เห็นว่าตอนนั้นน่ะ คุณพ่อถึงอาการวูบล้ม
ล้มหัวครับคือ
หัวฟาดพื้นอยากให้เล่าตรงนั้นนะคะ
คือแกวันนั้นผมก็ทำงานออกกะมานั่นแหละแกแกนั่งอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
คืออาการแบบนี้แกจะเป็นบ่อย เราเป็นบ่อยเราเราก็คิดว่าแกเป็นที่
ค่ะ
เป็นที่เลือดลมแกไม่ดีหรือเปล่าเราก็พยายามหาอะไรมาให้แกทาน
อ๋อ
ยาอะไรที่ดีก็ก็ซื้อทานครับแต่มันก็ไม่หาย
อ๋อ ค่ะ
ไปไปหาคุณหมอก็ได้ยามาก็เป็นยามาเหมือนกันแต่ก็ไม่หาย
ไม่หาย
คือคือเป็นแค่ยาบำรุงเข้ามาคือเกี่ยวเลือดเลือดเลยคือต้องไปไปบ่อยๆนะไปโรงพยาบาล
อ๋อ ยาบำรุงเลือด ยาบำรุงประสาทประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละที่ที่ได้มา ตอนนี้แกแกแกมาล้มล้มหนัก
ส่วน
ผมออกกะมาก็ไม่รู้ว่าแกแกเสียงดังหน้าบ้านนี่แหละผมก็อยู่ข้างใน
อ๋อ
นอนหลับ
ค่ะ
ลุกลุกออกมาดูอีกทีหนึ่งแกก็เลือดก็นอนโรงพยาบาลยาวเลยตอนนั้นนะหนักเลยตอนนี้อาการแก
อ๋อ
แกดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ รู้สึกว่าตอนที่พี่ธมรบอกว่าแกออกมาจากโรงพยาบาลนี่มีอาการอะไรนะหลงหลงลืมลืมๆด้วย
ใช่หลงลืมด้วยหลงลืมด้วยแล้วก็
ค่ะ
แบบที่ว่าแกจะอาการเวียนหัวแกก็จะมาบ่อยประมาณนี้ครับ
อ๋อ อาการหน้ามืดวูบของแกก็ยังมีอาการอยู่ใช่ไหมคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
มีครับมี มี
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ เนี่ยไปได้ไปสั่งซื้อสินค้าอะไรอย่างอื่นมาให้แกทานบ้างไหมคะ
ก็ซื้อนะซื้อซื้อตาม ในโฆษณาเขามั่งอะไรมั่งที่ว่าดีๆนี่แหละ
อ่า
ว่าเกี่ยวกับบำรุงเลือดบำรุงสมองก็เราก็ซื้อมา มาให้แกทาน
อ๋อ แล้ว
อืมก็ยังไม่ดีขึ้นแกยังแกยังวินเวียนอยู่ก็เลยไปเจออันนี้ในใน
ไม่ดีขึ้นเนาะ ค่ะ
YouTube ก็เลยลองก็เลยโทรโทรเข้าไปปรึกษาดูแล้วก็ถ่ายรูปไป
ค่ะ
ถ่ายรูปส่งไปให้ให้เขาดูว่านี่ลักษณะพ่อ
ค่ะ
แกเป็น
อ๋อ
ลักษณะอย่างนี้แกผอมมากเมื่อก่อนแกเวียนแล้วกินข้าวไม่ได้แกเวียน
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ ก็จะมีรูปของคุณตาอยู่เนาะที่ว่าคุณพี่โทรเข้า อ่า ที่ว่าส่งรูปมาให้ดูนะคะ ว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็คุณ คุณตามี มีแบบไหนบ้างนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้คือรูปของคุณตาเองนะคะ เนี่ยจะซูมให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าก่อนที่ อันนี้คือก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอของเราเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่แกผอมดำมาก
ค่ะ คือผอมโซมมากนะคะ ตอนที่โทรเข้าไปปรึกษาน่ะ คุณพี่ อ่า คุณพี่ทองพัฒน์น่ะตัดสินใจสั่งซื้อมากี่ชุดคะ
ชุดหนึ่งครับหนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือน
เห็นผลในเซตนั้นเลยไหมคะ
ก็แกทานไปประมาณสิบวันมั้งสิบกว่าสิบสิบกว่าสิบสิบสิบขึ้นวันสิบวันขึ้นนี่แหละ เออจากที่แกเคยเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว
อ๋อ
เออแกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้วเออหรือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้
ค่ะ อ๋อ
ให้แกหายก็แล้วก็ เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออวันนี้ก็ทานมาหนึ่งเดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อ ไม่ ไม่บ่น คือ
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าอีกนิดนึงว่าหลังจากทานผลิตภัณฑ์ เค โอ เนี่ย มันเริ่มเห็นผลดีขึ้นประมาณ สิบ วันนะคะ ดีขึ้นยังไงนะพี่ทองพัฒน์
คือเราไม่ได้ทานเองเนาะพ่อทานเนาะเรารู้จักดูอาการแกที่
อืม
ที่แกเคยว่าแกจะเป็นเวียนหัวหน้ามืดบ้านหมุนอะไรก็แกนั่นแหละอืม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ค่อยบ่นแกไม่บ่นแล้วเราก็เลยเออหรือว่ามัน จะทำให้แกดีขึ้นเราก็เราก็สังเกตมาไงอันนี้อันนี้ทานครบหนึ่งเดือนก็ยังไม่มีอาการแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เยี่ยม เยี่ยมเลยนะคะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราตอบโจทย์อาการหน้ามืดเวียนหัวของคุณพ่อของพี่ทองพัฒน์ได้ดีขนาดนี้นะคะ ค่ะ คุณพี่ทองพัฒน์อาการที่คุณพ่อของคุณพี่เป็นอย่างเงี้ย มีอาการเวียนหัวหน้ามืดประจำอย่างเงี้ย มันมีผลต่อกิจวัตรประจำวันหรือว่าการใช้ชีวิตในครอบครัวของพี่ยังไงเล่านิดนึง
โยมีมากครับมีมากเลยครับมีมาก คือตอนที่แกเป็นอาการเวียนหัวเนี่ยผมต้องให้แฟนออกจากงาน
อ๋อค่ะ
เพื่อเพื่อมาดูแลแกเพราะว่าปล่อยแกอยู่ไม่ได้คนเดียว
เพื่อมาดูแล อืมค่ะ
อยู่ไม่ได้เราก็คิดว่าเออยังไงเราก็ต้องดูแลแก ผมก็เลยให้แฟนมาถ้าผมเจอตัวนี้ก่อนอาจจะไม่ได้ออกมาก็ได้แฟนผม
อ๋อ ค่ะ คุณ โอ้โห ถือว่าเป็นมีผลกับครอบครัวของพี่ทองพัฒน์ก่อต่อค่าใช้จ่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโรคอาการมืดหน้าวูบเนี่ย หน้ามืดวูบเนี่ย มันอยู่คนเดียวไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพราะว่าถ้าเข้าห้องน้ำอย่างนี้อาจจะวูบล้มไป แล้วคุณตาเนี่ยก็ถึงขั้นล้มหัวฟาดพื้นถึงเข้านอนโรงพยาบาลยาวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
คุณพี่ทองพัฒน์ก็หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจให้ภรรยาของคุณพี่ออกออกจากงานประจำมาดูแล
ออกมาดูแลแก ใช่
ค่ะถือว่ามีผลแบบขนาดไหนต่อค่าใช้จ่ายพี่ทองพัฒน์
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับจากที่คุณเคยใช่จากคุณเคยได้คุณเหลือครึ่งหนึ่งนะ
รายได้หายไปครึ่งต่อครึ่ง อืมค่ะ
ครับผม
ถือถือว่ามีผลกระทบต่อรายได้
เหลือครึ่งหนึ่งเลยครับก็คืออันนี้กระทบมากกระทบมาก
กระทบมากด้วยนะคะ
แต่ยิ่ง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 ใครที่ที่ที่เป็นในอย่างอยู่วัยทำงานผมว่าแนะนำเลยให้ทานเลยครับ
อืม
คุณป้าสุนันท์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบสามแล้วค่ะ
หกสิบสาม เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีค่ะ
อ่า นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ด้านหลังคุณป้า คุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ทำสวนค่ะ
ทำ